ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะจ๊ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกท่านมาณตรงนี้นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะยี่สิบแปดนะคะยี่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะลุงพลได้เดินทางกลับบ้านไปที่จังหวัดสกลนคร อำเภอวานอนนิวาสนะคะซึ่งเป็นบ้านเกิดของลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่แล้วก็ได้ไปเดินตลาดนะคะเพื่อที่จะได้ไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลแต่งวดนี้ลุงพล ได้กำลังใจล้นหลามจากชาวบ้านและคนที่ขายของในตลาดนะคะซึ่งเป็นแฟนคลับของลุงพลลุงพลเขียนเลขให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะถ้าทุกท่านชอบก็ตามได้นะคะไม่ชอบผ่านนะคะเลขเจ็ดสี่แปดและเจ็ดสองนะคะซึ่งคาดว่าเป็นเลขที่หมอธรรมที่เดินทางมาจากบุรีรัมย์ได้ไปทำพิธีขอหวยที่เขาวันนั้นนะคะแต่ลุงพลยังหาไม่ได้นะคะเลขนี้ที่ได้ก็คือนี่เลยนะคะเป็นเลขชุดนะคะเลข ห้าแปดศูนย์ สองสี่ศูนย์และศูนย์สามศูนย์นะคะอันนี้คือแม่ค้ามอบให้เป็นกำลังใจกับลุงพลนะคะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะตัวเลขที่ลุงพลหาในงวดนี้ก็คงจะหายากบ้างแล้วนะคะ ซึ่งหลายๆท่านก็เชื่อว่าลุงพลเจออะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะหลายๆอาจจะกลายเป็นดีก็ได้งวดนี้เขียนโชคให้กับแฟนคลับและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะเลขสวยค่ะเจ็ดสี่แปดและเจ็ดสองนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆทุกคนนะคะอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เป้ด้วยนะคะฝากทุกท่านแชร์ให้กับพี่เป้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ